ไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญ ให้สวดมนต์บทนี้ ห้านาทีก่อนนอน พุทธคุณสูงมาก เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ รู้หรือไม่คะว่าการสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยทำให้คุณมีจิตใจสงบนิ่ง มีสติไม่คิดฟุ้งซ่าน คลายความกังวลเรื่องต่างๆ ที่มีอยู่ในจิตใจได้ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการนอนไม่หลับ เพราะหลายคนชอบนำเรื่องต่างๆ ที่พบเจอในแต่ละวัน เก็บมาคิด หรือว่าจะเป็นการหลับก็ได้ตึกตื่นดึกๆ ตื่นเที่ยงคืน ถ้าคุณได้สวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยทำให้นอนหลับฝันดี และการสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง แถมยังช่วยเพิ่มสิริมงคลให้แก่ชีวิตอีกด้วย วันนี้เราได้รวบรวมบทสวดมนต์สั้นๆ จะใช้เวลาในการท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนสักห้านาทีเท่านั้น เป็นเหมือนหนังสือสวดมนต์ก่อนนอนเล่มมินิที่เรานำมาฝากทุกคนค่ะ ให้ท่านได้ลองนำไปสวดมนต์ก่อนนอนด้วยกัน ก่อนที่จะเริ่มท่องบทสวดก่อนนอน สิ่งที่จะทำก่อนการสวดมนต์คือ ทำจิตใจให้สงบ มีสติ และมีสมาธิ ห้ามคิดหรือกังวลเรื่องอื่น ให้จิตใจอยู่กับบทสวดมนต์ จากนั้นให้น้อมระลึกถึงพระรัตนตรัย กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ แล้วให้กราบสามครั้ง จากนั้นก็เริ่มบทสวดก่อนนอนได้เลยค่ะ คำนมัสการนอบน้อมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดก่อนนอน ไตรสรณคม สำหรับบทสวดไตรสรณคมนั้น จัดว่าเป็นบทสวดที่ชาวพุทธแสดงให้รู้ว่ามีพระรัตนตรัย เป็นที่ระลึกถึง และเป็นที่พึ่งตลอดไป พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดมนต์อิติปิโส บทสวดมนต์อิติปิโส ถือว่าเป็นบทสวดมนต์ก่อนนอนที่ดีอีกบทหนึ่ง สามารถสวดบทอิติปิโสก่อนนอน เพียงบทเดียวก็ได้ ด้วยความเชื่อที่ว่าหากได้ท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนอิติปิโส จะช่วยให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ หรือทางใจ ทำให้มีจิตใจที่สงบนิ่ง มีสมาธิและสติมากยิ่งขึ้น โดยส่วนใหญ่นิยมสวดมนต์นั้น เท่ากับอายุแล้วบวกหนึ่ง เช่น ถ้าอายุ ยี่สิบห้า ก็ให้ท่องบทสวดอิติปิโสก่อนนอน ยี่สิบหก จบ แต่ถ้าสามารถท่องได้ถึง หนึ่งร้อยแปด จบ ก็จะดีกับตัวคุณเอง ด้วยความเชื่อกันว่าการสวดมนต์นั้นจะช่วยต่ออายุให้ยืนยาวขึ้น ยังช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ แคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆ และอุบัติเหตุ ทั้งนี้ก่อนสวดนั้นให้ท่องนะโมสามจบ เริ่มท่องบทสวดมนต์ได้ค่ะ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บทสวดมนต์อิติปิโสแผ่เมตตา ถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลามากนัก ก็สามารถท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน ห้า นาทีได้ โดยเลือกบทสวดอิติปิโสก่อนนอน แบบย่อๆ ซึ่งจะเป็นการสวดมนต์เฉพาะในส่วนของพุทธคุณเท่านั้น และเมื่อท่องบทสวดอิติปิโสจบ ตามด้วยบทแผ่เมตตาให้ตัวเอง หรือเลือกที่จะแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น จะกลายเป็นบทสวดมนต์อิติปิโสแผ่เมตตาแบบสั้นๆ ให้คุณได้สวดมนต์ก่อนนอน ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จะระณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด บทแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุกขาอเวราอัพยา อนิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด ท่านผู้ฟังคะ อานิสงส์ของการสวดมนต์ การสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน นอกจากจะช่วยทำให้มีจิตใจสงบนิ่ง ผ่อนคลาย ลดความกังวลในเรื่องต่างๆแล้ว ยังได้อานิสงส์จากการสวดมนต์อีกด้วย ข้อที่หนึ่ง เสริมสิริมงคลให้กับตนเอง การสวดมนต์ก็ถือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ที่สามารถทำด้วยทางกาย วาจาและใจ ซึ่งการที่คิดดีทำดีพูดดี แน่นอนว่าความเป็นสิริมงคล ย่อมเกิดแก่ตัวเอง ส่วนใหญ่ที่สวดมนต์ก็มักจะต้องการเสริมสิริมงคล ให้แก่ตัวเอง ซึ่งอาจจะเลือกเป็นบทสวดมนต์ คงจะช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนา และสามารถปฏิบัติได้ตามหลักคำสอน และชีวิตก็จะมีความสุข ประสบความสำเร็จ สอง มีจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ การจะสวดมนต์นั้นก็จะทำให้จิตใจได้สงบนิ่ง ตั้งจิตให้แน่วแน่ ให้อยู่กับบทสวดมนต์นั้น ไม่วอกแวกคิดฟุ้งซ่าน ในเรื่องอื่นมันฝึกฝนทุกวัน ที่จะทำให้คุณมีจิตใจที่สงบนิ่ง มีสติในการแก้ไขปัญหา และเกิดสมาธิที่มั่นคง สาม คลายความกังวลในใจ โดยเฉพาะการสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยทำให้คลายความกังวลได้ ช่วยทำให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะเลือกเป็นการท่องบทสวดมนต์ อิติปิโส แผ่เมตตาหรือบทสวดมนต์ก่อนนอน ห้า นาที แล้วค่อยนอนก็ได้เช่นกัน สี่ มีจิตใจอ่อนโยนและมีความเมตตาให้กับผู้อื่น การสวดมนต์นั้น นอกจากจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้ว ก็ยังสามารถแผ่เมตตาให้กับตัวเอง หรือจะส่งผลบุญกุศลจากการสวดมนต์ไปให้กับผู้อื่น เจ้ากรรมนายเวร หรือสารพัดสัตว์ทั้งหลาย ห้า ทำให้เกิดสติปัญญาที่ดี เมื่อได้สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน จะเข้าถึงแก่นแท้ของบทสวด พร้อมคำแปลก็จะทำให้คุณได้รู้ และเข้าใจถึงความหมายของบทสวดนั้น แล้วก็นำหลักธรรมมาปฏิบัติ ใช้ในชีวิตก็จะทำให้เกิดผล มีสติปัญญาที่ดี สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยสติและใช้ชีวิตอย่างมีจิตสำนึกที่ดี หก ทำให้มีสุขภาพที่ดี สำหรับคนที่สวดมนต์เป็นประจำทุกวัน ก็จะทำให้มีความสุขอิ่มเอม ด้วยบุญกุศลและแน่นอนว่า เมื่อสุขใจแล้ว ก็จะแสดงออกมาถึงความสุขภายนอกของร่างกาย ก็จะแข็งแรงใบหน้าสดใส เจ็ด ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ การสวดมนต์เป็นประจำ ช่วยทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ เพราะถ้ามีเหตุหรือภัยอันตรายที่กำลังจะเข้ามาถึงตัว จะช่วยทำให้คุณมีสติมากขึ้น นอกจากนี้แล้ว ใครนอนฝันร้ายอยู่บ่อยๆ นอกจากจะสวดมนต์ก่อนนอนตามที่เราแนะนำไปนั้น อาจจะสวดคาถายันเพิ่มด้วย ก็จะดีมากๆ เพราะจะช่วยทำให้เปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นดี สวดมนต์ก่อนนอนจะทำให้ใจนิ่ง สวดทุกคืนเสริมดวงดีมีความสุข การสวดมนต์ก่อนนอน นับว่าการเพิ่มบุญอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีการทำบุญง่ายๆ สะดวก ทำได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็สามารถทำบุญได้ และเดี๋ยวนี้บทสวดมนต์ก็มีเพิ่มแพร่หลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของหนังสือสวดมนต์ หรือจะโหลดแอปพลิเคชันสวดมนต์มาไว้ติดมือถือก็ได้ และคืนนี้ก่อนนอน อย่าลืมสวดมนต์ อาจจะเริ่มจากบทสวดสั้นๆ จากนั้นอาจจะนั่งสมาธิสัก สิบถึงสิบห้า นาที ช่วยทำให้คืนนี้คุณหลับสบาย ฝันดีตื่นเช้าก็จะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่าและไม่ว่าดวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณจะเป๊ะจะปังแค่ไหน ก็อย่าลืมใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ